Right. Right.
เข้าใจไหมหรือว่าหมึกหมด สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาตกปลาหมึกนะครับกับไตเพิกก็วันนี้มา cast แล้วก็ทิปรันนะครับ เป็นวันที่น้ำแรงนะครับ วันนี้ก็พยายามหาตัวกันอยู่ ยังไงก็มาติดตามชมกันนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้สงสัยได้อะไรแคทอืมไม่ได้อุ้ยอุ้ยได้แล้ว He think the same your side.
สมอโอ้ยมีตามมีตามปะ
ตามไหมพี่
ไปแล้ว ไปแล้วเต็มเหนียวเลยครับ นี่ ว้าว นี่นะครับ สวยงาม โอ้ย
บอกเขาจะถ่ายรูปพี่ จะถ่ายข้างล่าง
อ่าอ่าอ่าอันเดอร์
Okay, slowly, slowly, slowly.
ดำแล้วดำแล้วดำแล้ว โอเค
เหี้ยหลุดพอดี
โอ้ยมันเริ่มเลย
อุ้ย
มันเริ่มเลย
อยู่น้ำลึก
เดี๋ยว
มันเริ่มเลย
เดี๋ยว ตักให้แกหน่อย
มันเริ่มเลยโอ้โห
ผมไปคนท้ายจมแน่
พี่ตักอยู่ไหน
นี่ที่ได้เนี่ย
ได้ไหมพี่
มันเริ่มเลย
ผมไปไม่ได้เลย
จับคอไหมหรือว่าตักวะ
อื้อหือ
อยู่นู่นน่ะ
เฮ้
อุ้ยเหี้ยเดียวหนวดเดียวนะพี่
ย
พี่เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เสียวร้ายอยู่ อ่ะมาเลย
เบอร์เริ่ม โอ
โอ้โห้
ย
ย
เหี้ย
Alright, uh, we are casting for squid in Thailand. Uh, this is a good one from PB. Look at the beautiful fish, or rather, the beautiful squid. Beautiful.
Big one again
เดี๋ยวตักให้แกหน่อย
เดี๋ยวเร็วๆตักหน่อยเร็วมันเกิดนี่เร็วๆเร็วๆเร็ว
ครบสามแต้มที่พูดไว้
เข้าได้อ่าถอยปล่อยพี่ปล่อย
โอเค
นี่นะ
ใช่ครับ กินสีธรรมชาติแบบ
Okay, PB with the second squid.
ไม่สีแดงกับสีฟ้าปลาทูพี่นะครับ
นี่ได้ปะ
I think the squid are on the bite, so that's good news.
มันหรือมันไม่จับกับเราสองคนหรอพี่
โอ้ยแข็งสวยยังไงครับยังไงครับถอย
มาแล้วเรือจีน
Second turn also again. Okay, now we have Captain.
เฮ้ยเยียวเยียว
โอ้ไอ้สวยไส้กำลังกินอืม
Not bad. Yes, good one.
ว้าวแคส
ตัวตามให้
ไม่มี
ไม่มีตลอดอะแต่โยนไปได้ทุกที
โยนไปดีกว่าเว้ย
น่าจะมีเป็นฝูงแหละ เพราะว่ามันเพิกจับให้หน่อยเพิกขอสักลูก
เอา
เย้
การเงินงาน
ไอ้สวยไหมอุ้ยเต็มเลยครับเต็มเลย
เจ้าโอ้โหส่งเหมือนกันเลยนะครับ
Got a strike.
โอ้
Looks good.
นี่มุดท้องเรือไหมพี่
ah.
ใช่มุดอยู่มาแล้ว
Okay.
โอ้ยนี่พี่ เอ้า อยู่นี่อีกตัวตัวตามพี่ตัวตาม
เหรอนี่ไงเนี่ย
กูอยู่ข้างหลังนี่ตัวตามไอ้เหี้ยกูแก๊สตั้งนานไอ้เหี้ยแม่งแดกอยู่ข้างล่าง
โอ้
Oh, Yo, very good.
เฮ้ย
Another one.
โอ้
first time I think I think I stuck นะ
โหแก๊สตั้ง นานอ่อนอ่อนกว่านี้เยอะไหม
Yes.
ต้องอ่อนกว่านี้เยอะไหม
You thought you stuck, but it's a nice squid.
Yeah.
Very nice. Okay, careful.
ขึ้นเลยอ่ะพี่
Slowly.
ไม่ขึ้นเลยนะ ต้องอ่อนกว่านี้
Yes. Nice. Nice squid by PL.
เอ้ยเดี๋ยวได้สอง
Oh, oh, this too big, too big, too big. Ah.
สร้างภาพเอ
Okay.
อ มา มา
Ooh. Fun, fun.
เหมือนกันด้วยเหมือนกันพี่
Ooh, ooh.
ทูทูทู
Two, two. Okay, come by group two. Because I have two eggy.
มา เก็บแล้วกู
Okay, slowly, slowly. Never mind.
เดี๋ยว
Okay, one first.
เป็นอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย
Behind, yes, yes.
โอ้ย two
Two. Two. One. Two.
ให้รูปเลยให้รูปเลย
I got two. Yay!
พี่บีอยู่ข้างล่างเลยพี่
ฮะ
อยู่ข้างล่างเลยพี่ อยู่ข้างล่างจริง ผมหย่อนข้างล่าง เมื่อกี้
So this is the good thing when you have two eggy.
เมื่อกี้เราถูกใช่ไหมว่าแม่งอยู่ ตื้น
Have two. Yes.
ไม่อยู่ข้างอยู่ข้างล่างเลย ติดพื้นข้างล่างอะผมก็หย่อนสายลงไปเอาเมื่อกี้ ไม่จับของเราสองคนนะพี่
อุ้ย โอ้โห ยิงคู่เลย
Ooh. Ee.
กูไซ
Brother B say wait, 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 wait. Okay, ah, no say very big ah.
Yes but it's okay.
Oh, I think behind have a captain also get. Okay, now we have. Okay, yes. Captain also get. Okay, now I think we find good place.
เริ่มเลยละเซสวย
ครับก็เหมือนเดิมนะครับไตเพิกขึ้นมืดเลยนะครับ ตอนนี้ แล้วก็อันนี้เป็นผลงานของวันนี้นะครับ
โอ้ยสวยนะพี่นะ
ครับยอดครับเกือบหลับแต่กลับมาได้กับไตเพิกนะครับ สวัสดีครับ เป็นปลาหมึกที่ผมไปตกมานะครับ นี่ เดี๋ยวนี้จะลองชิมก่อนว่าอร่อยไหมนี่คือเป็นลาบปลาหมึกนะครับ นี่อื้อหือสุดยอดครับ ก็แนะนำเลยครับอีกหนึ่งเมนูสำหรับสายปลาหมึกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปลาหมึกผัดไข่เค็ม อืมเดี๋ยวลองชิมอีกอันหนึ่ง หมึกผัดไข่เค็ม ยอดครับ สวัสดีครับ.